โอ้ไปแล้ว วันนี้หินมาพอดีครับผม เจ้าแล้ว เอา โถ่เอ้ย เออเพราะ เพราะเพราะพื้นเพราะพื้นเรามันในนั้นไง เพราะพื้นเรามันเป็นเละมันเป็นไอ้ดินดินเหมือง มันเป็นดินเหมือง โอ้โอ้คล่องเลยโหตีหินได้อะ คนที่บ้าน อ๋อเหรออ๋อ ได้หมด เออ ไม่แน่ไอ้ ลูกเขย ลูกเขยผู้ใหญ่เสากลัวไม่ว่างเพราะว่า เพราะมันเป็นรุ่นลูกชายลูกชายทำงานอบตอีก ก็ของช่างแก่นี่แหละเพราะว่า เพราะสายงานคนเดียวกัน จากเมื่อวานนี้ฝนตกมากเละครับผม ห้าคืน หกวันยังไม่หยุด ห้าคืนหกวันยังไม่หยุด ฮะ อะไร อ๋อไม่สบาย ก็อากาศอย่างเงี้ย อากาศอย่างนี้ โอ้ ก่อกันไว โอ้โห โอ้โหหาไม่ได้อีกแล้วดินอย่างเงี้ย หาไม่ได้อีกแล้วเนาะช่าง ว่าดินนี้หาไม่ได้อีกแล้ว เพราะไม่มี เออ อุ้ยโอ้โห ดินเหนียวอะดิน มัน มันดินเหมืองอะพี่โอ้ย ดินในก้นอ่างอะ ไอ้สอสอสำราญไปขุด เอ่อของไหล อ่างโน่นท่าข้าม อืม โอ้ก่อกันไวใช้ได้ใช้ได้ ฝีมือฝีมือโอ้ก่อกันไว เพราะเพราะ เพราะพอเสร็จจากนี้แล้วไอ้เทคานนะ พอเสร็จจากนี้แล้ว
เดี๋ยวนี้เสร็จแล้วล้อต่อล้อเหล็ก
อ๋อแล้วเทเหล็กนี่ก่อน โอเคโอเค อันนั้นเสาหรือคานระดับนะ เหรอแล้วก็เสาด้วย เหรอครับ อ๋อนู่น อืม เอาโอเคไม่รบกวนแล้วโอ้ พริก เบียร์ เออ เหยียบไปเหยียบมาเป็นสนิม นะ อันนี้อันนี้อันนี้คานไงนะ คานได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างก็บอกว่าพรุ่งนี้ถึงเอาลงไปปลูก ปลูกไว้สุก ด้วยกับอ้อย ถ้าเอาลงนี่ เอาผ้าขาวม้าผ้าขาวม้าให้เขาเลือกเอาไว้นะ
เก็บดินลง ให้เขา ให้เขา
ไปไว้เป็กอันนึง
ใช้ที่
เอ่อ
ไว้เป็กผืนนึง
ภายในสามวันเนี่ยผมคือผมต้องการไวเมด ไวเมดเบอร์ใหญ่
ไวเมดคืออะไร
ไว้เม็ดเป็นไง
ไวเมดเหล็กตะแกรงอ่ะ
อ๋อที่จะมาวางพื้นน่ะเห
อ๋อ
พื้นนะครับ
รอเขาเรียกไวเมด
ที่ว่าเมื่อวานนี้นะ
ครับ
เฮ้ยให้เขามาส่งได้ไหมล่ะ
ต้องการ ถ้าได้ส่งได้ผมโทรสั่งก็ได้
เออ
แต่ต้องเอาเบอร์ใหญ่มา
ไม่ถนัดไปทำ
แล้วแต่ว่าจะไปดูไม่ ช่างบ เผื่อว่าเราจะไปดูใช่ไหม
ก็เผื่อผมบอกว่าเผื่อเฉยๆว่าจะไปดูแต่ผมโทรสั่งให้ได้
ไม่ อ๋อ ไม่ต้องไปดูแล้วเพราะเพราะเขาให้รถเราไปเอาแล้วนี่เราไม่ถนัดเลย
ก็ลำบาก
ลำบาก
แต่ถ้าจะไปเอาจริงถ้าจะไปคือปูน grouting ปูนไว้สำหรับรอยต่อเนื้อปูนอ่ะมันต้องต้องใช้เพราะเราขึ้นอาคารสูง
อืม
อย่างนี้ก็ได้
เฮ้ยให้ให้ให้เขามาส่ง
จดมาว่าจะใช้อะไรบ้างอะนะตรงไหนที่จะต้องต้องสั่งเองตรงไหนที่ช่างจะ
เออ
อันนี้สั่งเองเดี๋ยวผมสั่งไวเมดเอง
ต้องสั่งเอง
เออ
แต่ grouting
ตรงไหนที่จะให้ไปดูอะไรอย่างเงี้ย
โทรต้องไปดูให้ผม grouting ไปที่ Global House ที่เดียว
ดูยังไง
แต่ผมบอกว่า grouting ครับ
จะดูนะครับ
ใช่ใช่ไหม
ตอนนี้เก็บ เก็บผ้าครับเก็บ เก็บผ้าเสาเอก นี่ครับผม <laughs> เก็บผ้าเสาเอกกัน ฮะ เอาเออ
มันตลก ที่แบบคอเสื้อซักเสื้อ
อันนี้ผู้ว่าหาเสียง
ลุง
เสื้อผ้าขาวม้า
ลุงพลลุงพล
ผู้ว่าหาเสียงอ่ะ
ลุงพล อันนี้อันนี้อันนี้เก็บไว้
เก็บไว้เดี๋ยวผมจะมาลงรถ
อ๋อ เอาไอ้ สร้อยอะไรใส่ใส่ เดี๋ยวฝากไว้ก่อนก็ได้
ผมต้องไว้ในห้องครับ
เออ
ต้องมัดไว้ที่เสริมแล้วผมจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เอาไว้ตอนขึ้นบ้าน
ต้องสุดละ เสาชั้นบนนู่นนะครับ
ฝากไว้ก่อนนะ อ่ะฝากไว้ก่อน เอาไว้ตอนขึ้นไปบนบ้านน่ะเนาะ
ใช่
อืม
เพราะว่าไม่อยากให้ใครเหยียบไปย่ำไงครับ
ใช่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  เอา เออพูดเดี๋ยวก็จะหล่อแล้วเดี๋ยวไม่ต้นกล้วยจะตาย
ต้องเอาลงแล้วครับถูกแล้ว
อืม
ต้องกล้วยเหี่ยวแล้ว
กล้วยจะตาย
ครบสามวันแล้วอ่ะ
โอเค
นี่เอาไว้แขวนหน้าบ้านเก็บเก็บไปนะครับ
เออ เออนี่นี่นี่เก็บ
ไว้แขวนตอนเสร็จงาน
เออเออนี่เก็บไป
หรือว่าเรามันออกเดี๋ยวเขาต้องชวนนู้นแค่เลย
อ๋อผ้าผ้ากลับไปไว้บ้านก่อนก็ได้เนาะ
ไว้บ้านก่อนได้ป่ะเหรอคะ
ได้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 
ได้ เอาไปทิ้งแล้วก็
ช่างอันนี้อันนี้อย่าอย่าไปอย่ามาเราเอาอะไรมา นั่นซะหน่อยไหม
เต็มหมดแล้วนะ
เออ โอเค
จำเสาให้ได้แล้วเนี่ยเสาไหน แล้วระวังให้หลังเจ็บ หาว่าของเล่นของของเล่นสั่งมาแล้ว สั่งของ เล่นมาแล้วเลย
โอ้ยอย่าอย่าว่าเลยนะ นี่อายุเยอะยังปวดหลังขนาดผมยังหนุ่มยังแย่เลยเนี่ย
ตอนนี้กำลังกบหลุม
การสั่งของเล่นมาแล้ว
เราต้องมีทรายไว้พื้นก่อน ของเราค่อยแต่งหน้าบ้าน
สายอัดพื้น
อืม
พื้นอย่างเงี้ย
เฮ้ยตะตะกี้นี่ตะกี้นี่ช่างแก่ผมผมมองทางโน้นมาเขาไม่ได้เว้นแน่ๆ ไม่ได้เว้นให้เป็นหลุมนะเพราะมันต้องมีรถมาส่งของเราเอาท่อใส่เลยดีกว่า มันต้องมีรถของไอ้รถจาก แมคโคร
มันจะมีรถแมคโคร
อืม
แฟนมาส่งประจำ
เราไม่ใช่ปั๊มน้ำมันเดี๋ยวกบเลยดีกว่า
เดี๋ยวค่อยว่ากันครับต้องเรียบร้อยเราเคลียร์เดี๋ยวดูกัน
เนาะเดี๋ยวค่อยว่ากัน เออเพราะเราเพราะเรามีเรามีรถไถอยู่
เพราะว่าท่อน้ำทิ้งเราจะต้องวาง
เออ เพราะเรามีรถไถอยู่
เอ่อเดี๋ยวปรึกษา
ลื่นอีกแล้วเดี๋ยวลื่นอีกแล้ว
วันนี้อยู่นะปรึกษาเรื่องนี้ก่อนครับ
เออเออ
ห้องน้ำบอกเลย แล้วประตูหลังอย่างเงี้ย
มาดูไง
มา
มาดูข้างหลัง
มาด้วยกันครับทั้งสองคนนะ
ห้องน้ำ
ขอเจ้าบอกเลยโอ้มันจะถูกตำแหน่งไหม ถูกใจไหมเราคุยกันก่อนเถอะ
ก็เดี๋ยวเรายังมองไม่ออกเลยว่าจะห้องน้ำอยู่ตรงไหนเนี่ย แต่ถ้าเดินท่อง่ายก็ฝั่งโน้นใช่ไหม
อ่าก็ต้องอยู่ริมนู้นแหละ
อืม
เพราะว่าประตูหลังบ้านเราต้องมีตัวนู้นด้วยนะ
เออเออใช่ใช่ใช่
เราต้องมีออกหลังบ้านนะข้างบ้านมีหนึ่งแล้ว
อืม โอ้โห อย่างนี้ยังเละๆอยู่ไปนี่จาน แม่
โอ้ย
ดินนี่ใช้ได้จริง
นี่ฮะ
นี่ขนาดเอาหินแล้วเนี่ย
ห้องน้ำมันอยู่ระหว่างนี้ไง เสานี้จากกระไดกระไดมันจะขึ้นริมนี้ขึ้นไปใช่ไหม แต่ห้องน้ำห้องเนี้ยจะอยู่อยู่ระหว่างเสาต้นนี้ กล่องชาร์จ ท่อน้ำทิ้งอ่ะมันจะอยู่มาคู่กับเสาที่ลงมา
ตรงนี้
บอกเกิดว่าจะอยู่ตรงนี้
อืมเพราะชั้นชั้นชั้นสองกับชั้นล่างตรงกัน
มันจะโยงตรงกันอยู่แล้วครับ
อ๋อ
บันไดอยู่นู่น
กระไดอยู่นู่นครับ อยู่ริมนู่นเราขึ้นนู่นนะครับ
ริมกลางนะ
ครับ
ห้องน้ำนี่ครัวนี่
ครับ
ตูหลังนี่
ครับ ถูกเนาะบอกเถอะต้องอยู่นี่
โอ้
ผมจะเอาวงร้อยยี่สิบลง ใช้ไมโครมาขุดลึกหน่อย ไมโครเล็ก
ไม่โคเล็กแล้วก็เดินเดินท่อไปนี่
ครับอ่าบ่อบ่อบำบัดน้ำทิ้งน้ำอาบไม่เกี่ยวกันเลยผมจะไม่ให้ลงนั่น
อ๋อใช่ใช่ใช่เออ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อืม
ผมจะลงที่เดียวหมดเป็นท่อน้ำทิ้ง
เออน้ำอาบน้ำล้างจานพวกนี้ไปนู่น
ครับลงนู่นหมดจะไม่เกี่ยวกับบ่อเกลือ
โอเคโอเคโอเค
ระบบตรงตรงนี้ถึงจะผ่าน
เออเพราะว่าเราไม่ไปทางนี้
เอ๊ะบอกก่อนแล้วก็ขยับไปทางนู้นหน่อย
ขยับมาก็ได้ครับมาตรงนี้ครับ
อ่า
เพราะผมจะได้ต่อท่อ
อ๋อเราจะไม่ต้องเหยียบอะไรง้น
ใช่เวลาเข้ามันต้องทางริมนู้น
อ๋อขวบางทีช่างช่างเราจะเราจะต่อออกมาทางนี้เอองั้นมาไว้เลยอืม
เพื่อ แต่พวกนี้มันเป็นเนื้อปูนอยู่แล้วมีแต่ฝาโพ
อ๋อ
นั่นแหละมันจะได้ไม่ขวาง
อ่าโอเคตรงนี้นะครับ
ประมาณ
โอเคครับ ศึกษาอย่างเดียวนี่แหละ
เออ